ตัวนี้จะมานำเสนอตัวเป้ Boblbee นะครับ ตัวนี้ยังอยู่ในค่ายของ Boblbee อยู่นะครับ เป็นยุคแรกๆของเขานะครับ ที่การเปิดของเขาตัวนี้จะเป็นล็อกเข็มขัดนะครับ กดแล้วรูดออก ตัวนี้ทำมาดีมากเลยอ่ะ มันมีตัว เนี่ยเหมือนตัวล็อกเขาอะนะ ปึ๊บปรับระดับได้ปึ๊บ ถ้ายืดตรงนี้ออก เราก็จะมีด้านข้างดึง นะเรากดเป้บล็อก ตัวนี้เปิดกระเป๋าค่อนข้างกว้างมาก เปิดออกมาได้กว้างมากนะ ข้างข้างในนี้ก็ใส่แล็ปท็อปได้ อืมใส่แล็ปท็อปได้ มีซิปตรงนี้อีกเอาไปทำอะไรวะ อ๋อไม่มีอะไร อันนี้ก็คือเหมือนเป็นโครง ซ่อนตังเมีย ซ่อนตังเมีย แล้วก็จะมีสาย สายรัด สาย รัดเอว อันนี้น่าจะเป็นสายรัดเอว
อือฮึ
มีแถมมาให้ด้วย ไม่ต้องซื้อเพิ่ม นะ แล้วก็ช่องตรงนี้จะช่องค่อนข้างเยอะมาก ไว้ใส่ของ เป็นเปลบล็อกนะ safety ข้างบนตรงนี้ก็ใส่ของได้ ปึ๊บ ปึ๊บมาแบ่งเป็นสองช่อง แต่ใช้ซิปเดียวนะ ซิปยาว แบ่งเป็นสองบล็อก
อือฮึ
อ่า แล้วก็ อันนี้เวลาเราปิดนะเราลูด ปึ๊บ ล็อกนี่ก่อน ล็อกสองข้าง ปึ๊บ รูดตัวนี้ ปึ๊บ แล้วเอาตัวนี้ขึ้นมาแปะตัวนี้จะได้ไม่เกะกะ นี่ดีไซน์มาค่อนข้างโอเคเลยแปะไว้
อืม
ตัวนี้ก็ล็อกไว้ ข้างบนนี้ก็ใส่พวกแว่นตา
อืม
อ่า ใส่แว่นตากระเป๋าตังอะไรที่ต้องหยิบบ่อยๆ ไว้ตรงนี้ได้ ใหญ่นะ อืม กล่องวงกล่องแว่นเคสแว่นได้เลย ปึ๊บ กระชับ ข้างหลังจะเป็นบุ
อืม
บุ
อืม
นุ่มๆ เข้าเอว ตรงนี้ทำด้วยหนัง อ่า หนานุ่ม โอ
ใหญ่ใหญ่ประมาณไหนคะไหลสะพายหน่อย
เค นี่มันจะดูใบเล็กนะ เพราะผมตัวใหญ่
โอเค
ประมาณนี้ อืม
ประมาณนี้นะ
เอวได้ ราคา
อื ม
ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่น ราคาเต็มอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพัน เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อือหือ
เอาไป เท่าไหร่ดี พี่แนนให้เท่าไหร่ดี
หมื่นถ้วนดีกว่าหมื่นถ้วน
อ่าไปหมื่นถ้วน
หมื่นถ้วนพอฟังก์ชันดีๆขนาดนี้
นะ ลดไป ลดไปเกือบสี่พัน
อืม
นะ เอาไปหมื่นถ้วน
ใช่
โอเค ถ้าสนใจก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ ตัวจริงอยู่ที่ร้าน Batwolf นะครับ หรือติดต่อผมมาก็ได้ครับ อ่า ตามนามบัตรนี้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ